กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะพามารู้จักกับตัว Pioneer นี่ตัวใหม่ที่เห็นกล่องแบบนี้นะครับ เป็น Pioneer นะครับ DMH ZF 9350 BT ถือว่าเป็นจอตัวใหม่ ซีรีส์ใหม่แล้วก็เป็นรู้สึกเป็นรุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับของ Pioneer ตัวใหม่เลยนะครับเป็น ZF 9350 ตัวนี้มีลูกเล่นฟังก์ชันอะไรแบบไหนเจ๋งๆ ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยบอกก่อนว่าตัวจอตัวนี้สามารถที่จะ Connect Wi-Fi ได้นะครับ เล่นไฟล์คุณภาพเสียงแบบ Hi-Res Audio ได้ นี่คือความเจ๋งที่พัฒนาขึ้นมานะครับ นอกเหนือจากนั้นยังรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ มีแอปพลิเคชันหลากหลายเลย ตัวนี้มี HDMI in ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว USB นะครับ ตัวเป็น Quick Charge 3.0 นะครับ เป็น Type C นั่นเองนะฮะ หน้าจอตัวนี้เป็น LED HD แล้วผมบอกเลยว่าภาพได้คมชัดมากนะครับ รองรับ control นะฮะฟังก์ชัน multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ เล่นไฟล์เนี่ยคุณภาพเสียงอยู่แล้ว ไฟล์หนังก็เล่นได้แบบ Full HD วิดีโอ 1080 เลยนะฮะ แล้วก็มี AV out นะฮะ out ออกจอด้านหลังได้ในกรณีที่มีจอด้านหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ อธิบายการใช้งานนะฮะว่าการใช้งานเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วก็ทำอะไรได้บ้างไปชมกันดีกว่าครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมนะฮะหน้าตาของเจ้า Pioneer ZF9350BT นะครับหน้าจอจะเป็นขนาด 9 นิ้วนะฮะนี่ครับเป็น Capacitive แล้วนะครับ touch screen นี่ไหลลื่นมากๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเชื่อมต่อกับตัวจอ เรียกได้ว่าเพิ่งติดตั้งเสร็จใหม่ ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความใช้งานวิธีการใช้งานมันว่าง่ายขนาดไหนนะฮะ จริงๆต้องบอกเลยว่าง่ายจริงๆนะครับนี่ผมลองเล่นมาแล้ว แล้วก็รองรับในส่วนของแอป แล้วก็การลูกเล่นต่างๆเนี่ยถือว่าดีเลยนะฮะทำออกมาได้ดีภาพคมชัดมากๆ แต่ก่อนอื่นนะครับ ตัวนี้ลิงก์กับมือถือได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะเปิด YouTube ที่หน้าจอรถได้ด้วยนะฮะหลักๆผมจะเอาแบบไปอย่างรวดเร็วก่อนนะครับ ดังนั้นในมือถือของคุณผู้ชมนี่นะฮะต้องมีแอปตัวนี้ Car AV นี่ตรงนี้ ถ้าเราสไลด์มานี้ดูที่หน้าจอก่อนนี่ฮะดูที่หน้าจอสไลด์มาทางขวาแบบนี้การออกแบบดีไซน์จะคล้ายกับแท็บเล็ตนะครับที่เป็นสไลด์แบบนี้นี่นะฮะ โอ้โหหรูหราพรีเมียมมากๆนี่ฮะแอปตัวนี้ชื่อตามนี้เลยฮะ นี่ Car AV Assist นะฮะ ต้องไปดาวน์โหลดเข้ามานี่นะฮะดาวน์โหลดติดตั้งเข้ามาแบบนี้แล้วนะครับ การเชื่อมต่อบลูทูธก็ง่ายมากๆ แตะตรงนี้ที่หน้าจอทางนี้เห็นไหมรูปสัญลักษณ์บลูทูธ เห็นนะฮะแล้วค้นหานะครับ นี่นะฮะ เอามือถือค้นหาเลยนะครับ เอามือถือค้นหานี้เลยนะ Pioneer Z นี่นะครับ นี่เจอแล้วนะฮะแตะเชื่อมต่อนะครับ นี่นะครับรอเชื่อมต่อบลูทูธกันก่อนนะครับ นี่ฮะกดตกลงนะฮะกดใช่นะครับ รอ connect กันนะครับนี่เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วอนุญาตทั้งหมดเลยนะฮะรายชื่อทุกอย่างก็จะถูกส่งขึ้นไปนะครับนี่กำลังโหลดข้อมูลรายชื่อกันไม่เป็นไรนะฮะนี่มาหมดแล้วโอ้โหมาเต็มเลยกดออกก่อนนี่เดี๋ยวเห็นนะ <laughs> โอเคนะครับพอมาตรงนี้แล้วนะครับตัวจอตัวนี้นี่สไลด์มาอีกด้านขวาจะมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi เห็นไหมครับมันขึ้นว่าไม่มีอุปกรณ์นะฮะเรากดเข้ามานะครับกดตกลงนี่นะครับ Wi-Fi นะฮะเปิดขึ้นมานะครับจะมีการตั้งค่าจุด Hotspot กดเข้ามานะครับเสร็จแล้วมาที่มือถือยังไม่ได้กดค้นหานะมาที่มือถือก่อนนะฮะเปิด Hotspot มือถือของเรานี่แบบนี้นะครับแชร์ Hotspot เสร็จแล้วเอาตัวจอค้นหา Wi-Fi เลยครับโอ้โหมาเต็มเลยตอนนี้นะครับ เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi กับมือถือเรานี่นะครับ รอให้ Connect จับสัญญาณ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนี่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ นี่ครับเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับก็อ่านตามข้อตกลงไปปั๊บ ถัดไปนะฮะอ่านไปเรื่อยๆฮะมีข้อตกลงแล้วอ่านไปครับ กดถัดไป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 จนสุดท้ายยอมรับนะกดตกลงเรียบร้อยตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะฮะถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะฮะเสร็จแล้วเราไปที่แอปพลิเคชันตรงนี้กดปั๊มเข้าให้นะครับ เราก็กดเลือกนะครับนี่เครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับเราจะเลือกการเชื่อมต่อจาก receiver นะครับติดตั้งของ Pioneer นะครับเราติ๊กอันบนนะครับพอติ๊กอันบนเสร็จแล้วนะครับสังเกตดูที่หน้าจอนะฮะถ้าเราเลือกข้อ2เนี่ยจะเป็นจากมือถือไปหาจอเห็นไหมครับอันนี้เราต้องการเชื่อมจากจอมาหามือถือนะครับพอกดเลือกในมือถือเนี่ยเป็นข้อแรกเสร็จแล้วนะครับแบบนี้ นะครับกดถัดไปนะครับ กดตกลงนะฮะแล้วก็กดที่หน้าจอเรานะครับ เดี๋ยวเราเชื่อมต่อ เรียบร้อยนะครับนี่ฮะการลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะฮะ นี่นะครับจะขึ้นในมือถือเราว่าเป็น ZF9350BT นี่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะอันนี้คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าคราวนี้ มันจะมีในการตั้งค่านะครับพื้นหลังแบบกำหนดเองเห็นไหมครับกดเข้ามานี่นะฮะเราสามารถที่จะเลือกรูปภาพในมือถือก็ได้นะครับถ้าเรากดตรงนี้นี่นะครับก็จะมีในส่วนของการปรับแต่งหน้าจอนะครับนี่ฮะเราสามารถที่จะลากหน้าจอในส่วนตรงนี้ครับที่เราต้องการเปลี่ยนเช่นวันที่เอ่ยอะไรเอ่ยแอปตัวไหนเราไม่ได้ใช้อะไรไหมเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนจากมือถือได้นะครับแต่ผมลองเล่นให้ดูนะฮะ นี่ฮะ นี่นะฮะเราสามารถที่จะอันนี้ไม่ใช้นะฮะลากลบทิ้งไปเห็นไหมฮะ เอาอะไรขึ้นไปดีสภาพอากาศนะฮะ นี่กดสภาพอากาศค้างไว้ลากขึ้นมานะครับ นี่ฮะ สภาพอากาศขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าที่หน้าจอหลักเราไม่ต้องสนใจนะครับเราต้องตั้งค่าในมือถือเราให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราทำการอัปโหลดขึ้นไปนะฮะกดขยายเป็นสภาพอากาศ กดออกมานะครับในส่วนของแอปพลิเคชันด้านล่างนะฮะมี USB มี iPhone มี Radio มีแอปพวกนี้บางทีเราไม่ได้ใช้เราก็สามารถที่จะลากทิ้งออกไปได้นะฮะอันไหนที่เราไม่ได้ใช้นะฮะกดค้างไว้แล้วเราก็ลบออกไปนะครับเอาอะไรที่เราใช้บ่อยๆนะว่า HDMI นะฮะเราก็ลากกดค้างไว้นะฮะ นี่ฮะแล้วลากมาวางข้างล่าง ขออนุญาตนะครับลากมาวางข้างล่าง กดค้างไว้ ลากหัวข้อมาวางได้นะครับ สลับตำแหน่งได้นะฮะ เนี่ยนะครับ แค่นี้เองนะครับ นี่สมมติเราต้องการนี้นะครับปุ๊บปั๊บนะครับ นี่นะฮะเราก็กดอัปโหลดตรงนี้ เข้ามาตรงนี้แล้วกดให้มันดาวน์โหลดเข้ามาเริ่มโอนถ่ายเรียบร้อยเห็นไหมฮะแล้วกลับมาดูที่หน้าแรกกันนะฮะ นี่เป็นไงมี HDMI มาแล้วเห็นไหมมีสภาพอากาศขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมนี่คือความเจ๋งนะครับนี่นะฮะถ้ามีอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับเราสามารถที่จะอัปเดตได้เลยนะครับนี่ ข้อดีเราสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวเครื่องได้ผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้เห็นไหมคุณมี เฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุดแล้วนี่นะฮะเจ๋งเลยนะครับนี่นะฮะ ไปที่เบราว์เซอร์ที่ชื่นชอบครับ นี่ฮะนี่ผมตั้งไว้เห็นไหมครับมี YouTube Google Map เราสามารถที่จะเพิ่มเบราว์เซอร์ได้สมมติว่าผมจะเพิ่มเว็บไซต์สนุก .com นี่กดเข้ามา search ป้าบเขาให้นะครับ ผมต้องการที่จะดูเว็บไซต์นี้ผ่านหน้าจอผมกดตรงนี้ ติดดาวไว้ กดติดดาวแล้วนะฮะ กด back ออกมานะฮะให้มีสนุกเพิ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหม กด back ออกมาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปอัปโหลดอีกทีหนึ่งปั๊บ เพราะเราตั้งค่าไปแล้วปั๊บ ตั้งค่าสำเร็จแล้ว โอเคนะครับเราก็ไปที่เบราว์เซอร์นะนี่นะครับ นี่นะครับไปที่เบราว์เซอร์แล้วนะฮะรอโหลดแค่นั้นเองนี่ฮะเบราว์เซอร์มาแล้วนะครับนี่เราไม่ต้องเล่นที่มือถือแล้วนะ เราไม่ต้องเล่นที่มือถือแล้วจะเล่น YouTube นะครับก็เล่นผ่าน หน้าจอได้เลยเพราะว่าหน้าจอของตัวรถนี่ก็เชื่อมต่อ กับอินเทอร์เน็ตก็คือ hotspot ของเราแล้วนะครับเราสามารถที่จะเล่นเพลงผ่านในนี้ได้เลยนี่ครับ นี่ volume test control อะไรได้
โอ้ยตายตายเมื่อคืนฉันหน้าฉันต้องดูโทรมสวยเวอร์อะ ใหม่ Olay Retinol 24 Night Serum ผิวฟูฉ่ำเด้งซิสค่ะ คือดีค่ะ
เห็นไหมฮะ โอ้โห กดขยาย กดความคมชัด
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน
1080
ลมไม่ลมเจ้า
จัดไป เลือกเป็น Full HD เลย นี่ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่ความเร็วอินเทอร์เน็ตแล้ว
นั้นก็พัดเธอผ่านไป
โอ้โหภาพคมชัดนะฮะ
คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน
นี่ฮะลูดลงมา กด คือเราสามารถเพิ่มอะไรก็ได้นะครับ จากมือถือก็โยนเข้ามาในส่วนของหน้าจอนะฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวลองเล่นแบบไฟล์ภาพแบบใน YouTube ที่เป็น 4K เดี๋ยวผมลองค้นหาดูนะครับ นี่ครับ ลองไฟล์แบบ 4K ใน YouTube ดูนะฮะ เดี๋ยวกดเลือกความละเอียดก่อนนะ 1080 โอเคนะครับ กดเต็มจอให้ดูความคมชัดของตัวจอครับ โอ้โห เนี่ยครับผมถือว่า Pioneer ทำจอตัวนี้ออกมาได้ดีนะครับ ภาพคมชัดมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ จอตัวนี้นะครับสามารถที่จะเล่นไฟล์ Hi-Res ใหญ่ๆได้เลยนะครับ USB 500 กิก ก็สามารถที่จะ เสียบเข้ากับตัว Type C ได้นะครับ เพราะว่าเป็น 3.0 แล้วนะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องไฟเลี้ยงยังไม่พอนะ นี่นะครับความเจ๋ง ผมว่าถูกใจแหละนะครับ ใครที่อยากได้แบรนด์นะครับ Pioneer แล้วได้จอล้ำๆเนี่ยจริงๆมี option ที่รองรับกับแอปพลิเคชันเนี่ยอีกหลากหลายเลยนะฮะ เจ๋งมากๆนะครับ เป็นจอที่ถือว่ารองรับอนาคตเลยก็ว่าได้นะครับ และจอใหญ่นะครับ ดีไซน์เนี่ยเหมือนแท็บเล็ตนะผมบอกเลยนะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็ใช้งานไม่ยากนะครับ จริงๆเราออกมาเนี่ยใช้งานไม่ยาก ถ้าเรากดออกมานะครับ กด home ออกมาเห็นไหมใช้งานไม่ยากนะครับ ทุกอย่างแค่รูด สไลด์แบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้หมดนะครับผม การเชื่อมต่อง่ายมาก โชว์ตรงนี้เลยเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้ว Bluetooth เชื่อมต่อแบบนี้แล้วนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ถ้ามีการใช้งานหลายๆ user หลายๆคน รถคันหนึ่งนะครับ แต่ขับกันหลายคนเนี่ย พวก background หรือการใช้งานต่างๆ ตัวเครื่องเราสามารถตั้งเป็นเอกลักษณ์ของเราได้นะครับ เวลาที่เขาเชื่อมต่อกับบลูทูธเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าเป็น เป็นการขับขี่ของรถ ท่านไหนนะฮะเขาจะปรับเปลี่ยนหน้าตาตามที่เราตั้ง background ที่เราตั้งไว้เพลงที่เราชอบฟัง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบการใช้งานเขาจะจดจำทั้งหมด อันนี้คือความเจ๋งของตัวจอตัวนี้ที่ Pioneer ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ถือว่าเป็นจอซีรีส์ใหม่นะครับ ZF9350 ที่เปิดตัวออกมาแล้วภาพคมชัดดีมากๆนะผมบอกว่าทำจอมาดีมากๆนะตัวนี้แล้วก็เล่นไม่ยากนะครับ ทุกอย่างจะอยู่ที่ แอปมือถือทั้งหมดตัวนี้นะครับเนี่ยฮะ เนี่ยเรากดเชื่อมต่อนะฮะแต่จริงๆก็มันเปลี่ยน background ได้แหละแต่ผมไม่มีรูปอะไรถ้าเรามีรูปในมือถือเราสามารถที่จะตั้งค่าพื้นหลังเองกำหนดค่าพื้นหลังเองได้หมดนะฮะเนี่ยรูปภาพเราเลือกได้นะฮะ เลือกจาก แกลเลอรี่ของเราก็ได้นะฮะ เนี่ยครับ เราเลือกได้หมดเราจะเอารูปอะไรขึ้นไปนะฮะอยู่ที่เราเลือกแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็อัปโหลดเข้าไปนะฮะทุกอย่างจะตั้งค่าผ่านตัวนี้ทั้งหมดรวมถึงการตั้งค่าพวก หน้าจอพวกไอคอนต่างๆนะครับเราสามารถที่จะย้ายผ่านแอปมือถือแล้วโยนขึ้นไปเป็นการ เลือกสร้างโปรไฟล์ของเรานะครับสร้างโปรไฟล์การใช้งานของเราเองได้เลยเนี่ยแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะลากแล้วก็ตั้งอันไหนไม่เอาจะย่อให้มันเล็กจะอันนี้วางตรงนี้อันนี้วางซ้ายจะเอา แถบไอคอนจากด้านล่างขึ้นมาอยู่ด้านบนตัวนี้ Pioneer ทำได้หมดนะครับนี่ฮะแค่แตะนี่ฮะ นี่ฮะเนี่ยย่อสเกลได้ เนี่ยมีแมทบอลด้วยนะ เนี่ยจริงๆมันย่อได้เห็นไหมฮะย่อหน้าต่างย่ออะไรก็ได้เราจะเอา option อะไรเพิ่มแล้วก็กดค้างไว้ลากเข้ามาวางแบบนี้ได้ นะ นี่ครับแล้วขยายหน้าต่างขึ้นมา สลับตำแหน่งกันได้ ย่อขยายได้เห็นไหมฮะ แต่ว่าสเกลอาจจะไม่ได้ <laughs> ก็ลองเล่นดูจริงๆถือว่าทุกอย่างจะคุมผ่านมือถือแล้วก็โยนเข้าไปทุกอย่างการตั้งค่าทุกอย่างนะครับจะอยู่ที่ มือถือเราทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็แค่อัปโหลดขึ้นไปผมถือว่าเจ๋งมากๆนะและใช้งานไม่ยากง่ายมากเราอยากจะ เพิ่มเบราว์เซอร์นะครับเราก็เพิ่มเข้าไปกด add แล้วก็เพิ่มเข้าไปที่ผมทำให้ดูเราจะลบจะเพิ่มเอาออกได้หมดนะครับเนี่ยฮะเลือกฟังก์ชันเลือกอะไรได้ก็ลองเล่นดูถ้าอัปเดตเฟิร์มแวร์ก็อัพได้เลยไม่ต้องไปเสียบ USB ไม่ต้องมาถอดเครื่องส่งบริษัทอัพแล้วนะครับถือว่าเจ๋งมากๆนะฮะอย่าลืมติดจอตัวนี้อย่าลืมมีแอปจริงๆ Pioneer ยังมีออกมาอีก ที่เป็นซีรีส์แบบนี้นะครับมีทั้ง7นิ้วแล้วก็9นิ้วนะครับที่เล่นแบบนี้ได้มีซีรีส์6อีกตัวนึงที่ผมลอง test เมื่อกี้นะครับนี่ฮะถือว่าเป็นจอตัวใหม่นะฮะและนี่ถือเป็นคันแรกที่ผมลองเล่นจริงๆนะก็ถือว่าใช้ได้หน้าจอคมชัดรองรับไฟล์คุณภาพเสียงแบบ Hi-Res Audio นะครับ confirm ไฟล์หนังเล่นได้หมดนะครับก็ลองมาเล่นกับจอตัวนี้ดูผมมองว่าคนที่ชอบแบรนด์ Pioneer และเป็นสาวก Pioneer เนี่ยตัวนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับโอเคเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมเนี่ยวันนี้พามารู้จักกับตัว Pioneer ตัวใหม่นะครับ ZF9350BT เนี่ยกับลูกเล่นแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยถือว่า ดีเลยนะครับ หน้าจอคมชัด รองรับไฟล์แบบ Hi-Res Audio ถือว่าเป็นจอที่พัฒนาขึ้นมาเหมาะกับการใช้งานในรถนะครับ แล้วก็รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆจริงๆนะครับถือว่าดีมากๆเลยกับจอตัวนี้นะครับก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับอยากติดตั้งจอ Pioneer เจ๋งๆ จอใหญ่ๆขนาด 9 นิ้วล้ำๆแบบนี้รถ ก็ต้องที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะฮะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วก่อนจากกันนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ได้ด้วยนะฮะทาง Facebook YouTube นะครับ ก็สอบถามกันมาทาง Line ได้นะครับ พิมพ์ @ ตามด้วย Mirage Audio นะครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้ว พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ